กันที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อยมีกาวใจแล้วใช่ไหมเห็นว่า
อันนี้เป็นเบื้องหลังฮะหลังจากที่ซานโชเคลียร์ใจกับเอริก
ยังไง อ่า
เทนฮากได้นะครับแม้ว่าเมื่อวานกระแสมันจะออกมาว่าเฮ้ยทำไมผู้จัดการทีม2มาตรฐานแบบนี้นะครับล่าสุดโดนเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ด
นี่
2คน
เป็นกาวใจให้
ก็คงไปตบไหล่คนละทีแล้วก็บอกว่าดีกันเถอะพ่อตลาดปิดแล้ว
อืม
<laughs> ซื้อไม่ได้ แล้วพี่หมุนก็ยังไม่รู้จะโดนคดีความหรือเปล่านะครับคนคนนั้นก็คือจอห์นเมอร์เทอร์กับริชาร์ดอาร์โนครับ football director แล้วก็
อ่า อื ม
CEO นะครับก็เป็นคนกลางให้คุยกันให้จบ
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้มันเป็นแค่น้ำจิ้มครับสำหรับเบื้องหลังการคืนดีกันนะครับแต่ว่า main course จริงๆแล้วอยู่ที่ลอรี่วิทเวลของ The Athletic ที่บทความที่ออกมาเปิดเผยนะครับป๊อปวีรพลอยากจะบอกว่าวิทเวลรู้ช้า
ฮ่าฮ่า
เพราะถ้าคุณดูบุนเดสลีกา PPTV น่าจะรู้เรื่องนี้นานแล้ว
นั่น
นะครับก็คือสิ่งที่เขาเปิดเผยครับเขาบอกว่าพฤติกรรมของ จารอนซานโชโอ้โหเรื่องการมา late นี่
อื
เลื่องลือ นะครับเลื่องลือมากถึงขนาดว่าสตาฟโค้ชเนี่ยต้องคอยไปเคาะประตูห้อง
ม โอ้
ให้คน morning call ตลอด
อ่า
มารายงานตัวสาย
ตำนานตำนานตื่นตำนานตื่น ตื่นหลังเขาเรียกนะตั้ง snooze 10รอบ
มันกดยกเลิกตลอดเวลา
เออไอเขาเรียกอะไรนะ snooze ภาษาไทยมันคือแบบเหมือนแบบเวลาเราตั้งปลุกแล้วมันก็ต้องอีก5 นาทีอีก5 นาทีอีก 5 นาทีเออ
ขออีก5 นาที เป็นคนขี้เซามาก
เป็นคนขี้เศร้ามาก
มารายงานตัวสายและไม่ใช่เพียงแค่ตอนที่อยู่กับยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าจากสถิติย้อนกลับไปตั้งแต่แมนซิตี้
โอ้โห
เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามีข่าวว่าเคยเจอ1ครั้ง
อืม
แล้วก็ยอมขายให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ตอนนั้นขายแพงนะ8ล้านยูโรนะครับซึ่งตอนซิตี้เนี่ย ผมไม่รู้แต่ตอนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โห บ่อยครั้งมาก เขาจะมีแก๊งของเขาครับโอบาเมยังแล้วก็เดมเบเล่นี่คือแก๊งแบบ เด็กซ่าเลย
อืม
นะครับแล้วก็พอมาอยู่ปีศาจแดง แน่นอนครับว่าเคยทำแบบนี้มาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ในสนามซ้อมเนี่ยใช้คำว่าเหยาะแหยะ
อืม
ที่เขาเปิดเผยกันออกมานะครับก็เลยทำให้เพื่อนจำนวนมากเนี่ยไม่ค่อย happy อยู่แล้ว
อ่า
กับซานโชนะครับซึ่ง กับบุคลิกที่ค่อนข้างจริงจังของเทนฮากเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้นะครับ
อืม
จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่บอร์ดบริหาร2คนนี้จะมาเคลียร์เนี่ยกระแสไปในทางขายด้วยซ้ำนะ
อืมแล้วก็ก่อนหน้านี้มันมีข่าวด้วยว่านักเตะบอกว่าขอย้าย มกรานี้ไม่อยากอยู่แล้วมันเป็นอันนี้ข่าวลือนะคะลือกันมาก่อนที่เขาจะลบโพสต์ออกจากทาง
ครับ
หน้า social media ของตัวเองอ่ะ
คือแกก็คงเจ็บใจแหละครับโดนแบบนั้นออกไป
อืม
นะครับซึ่งก็พอเคลียร์กันเสร็จเมื่อวานไม่แน่ใจเมื่อวานเล่าไปยังที่บอกว่าเทนฮากช็อกอ่ะ
ว่าอ่ะรับแล้วว่าเขาช็อกกับ reaction ของนักเตะกับการตอบโต้ที่แบบมาทันทีเออโห
ไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้
คือพูดปุ๊บสัมภาษณ์ปุ๊บแบบแป๊บเดียวอ่ะมาแล้วอ่ะแถลงการจากนักเตะอ่ะที่แบบเป็นโพสต์อ่ะ
แต่ว่า
อืม
The Athletic ครั้งเนี้ย ให้ผมพูดจริงๆเลยนะแม้ว่าคนจะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแหล่งข่าวที่ reliable น่าเชื่อถือมาก
ค่ะ
แต่ว่าผมมาไปเจอบทความเนี้ย ก่อนหน้าแอตเลติก2วันนะ
ว่า
ซึ่งมาจากใครรู้ไหมมาจากเดอะซัน
เอาเหรอ
ซึ่งคนอ่านอ่ะส่วนใหญ่อ่ะไม่ให้เครดิตแล้วก็ไม่เอามาพูดไง
คือเอาจริงนะบางทีนะอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ใช่แฟนของเดอะซันนะรู้อยู่แล้วแต่ว่าบางทีพวกนี้มันไปคุยมันมีควันไงแล้วไอ้คนที่ไปก่อนเนี่ยก็คือพวกหนังสือพิมพ์อย่างนี้แหละอารมณ์เดอะซันอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบไป
แต่คนไม่เชื่อไง
แต่พอสื่ออย่างแอตเลติกที่เขามีความน่าเชื่อถือประมาณนึงไปตามดูแล้วเห็นว่ามันมีควันแล้วมันมีของจริงอยู่ในนั้นอ่ะเขาก็มาเปิดว่าเรื่องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าทางวงในของ Manchester Evening News นักข่าวบอกว่าส่วนใหญ่อะนักข่าวชอบซานโชเพราะเป็นคน nice เป็นคนแบบมิตรสัมพันธ์ดี
อ๋อ เป็นคนโปรดของนักข่าวนั่นเองโอเค
อ่ะ จับมือสัมภาษณ์ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
สัมภาษณ์ง่ายคุยง่าย
แต่ในเรื่องของวินัยเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็เรียกได้ว่าพอเรื่องนี้ออกไปเนี่ยก็กระแสมันก็ยิ่งลบกับตัวนักฟุตบอลเอง
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามาถามคนบุนเดสลีกาได้เลยครับรู้นานแล้วหนึ่งฤดูกาลที่ไม่ไปเนี่ยโอ้โหไม่ดูแลตัวเองครับปล่อยน้ำหนักขึ้นค่อนข้างเยอะ นะครับนี่คือความจริงที่โดนแฉออกมานะครับ
โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเรื่องนี้จะจบยังไงแต่ดีกันทุกแฟนแมนยูบอกเอาเดี๋ยวเพิ่งตีกัน
ก็คือตอนนี้
เรื่องเยอะแล้วตอนนี้
ดีแล้วเพราะว่า บอร์ด2คนมาช่วยคุยไงคือไม่นั้นเนี่ยเชื่อว่าไม่น่าจะหาทางลงกันได้นะเพราะว่าสาดสีกันผ่านสื่อทั้งคู่ไง
มาช่วยคุย นะก็ต้อง ยอมกันไปแต่เทนฮากก็อาจจะต้องแบบรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้ <laughs> ต้องใช้คำนี้เด็กสมัยนี้มันไม่สามารถ
โอ้ไม่เอาเลยอ่ะ
พูดไม่ได้เลยนะ สวนกลับมัน
และประเด็นคือก็อย่างที่ทุกคนรู้กันเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนซื้อ คนซื้อคือโซชาเขาอยากขายจะตายเอาจริงๆ
ใช่